ครูบากล้วย หรือพระวีรศักดิ์ธีรภัทโท ได้บันทึกไว้ว่า ครั้งหนึ่งพระคุณเจ้าหลวงปู่ชอบฐานสโม และคณะศิษย์ กำลังเดินทางด้วยรถยนต์จากวัดป่าแก้วชุมพล เพื่อกลับไปยังวัดป่าโคกมน พอรถออกจากวัดป่าแก้วเบื้องต้นหลวงปู่ชอบ ต้องการจะแวะไปเยี่ยมหลวงพ่อบุญเพ็งเขมาภิรโต แห่งวัดถ้ำกลองเพล พอออกจากอุดรธานีระหว่างทางบ้านปากดงเขตอำเภอเมืองอุดรธานี หลวงปู่ก็บอกว่าไม่ต้องแวะแล้วมันค่ำแล้ว ท่านบอกให้คนขับรถและทุกคนเนี่ยแผ่เมตตา ท่านเองก็นั่งนิ่งหลับตา ผ่านวัดป่าสิริสารวันบ้านโนนทัน วัดของหลวงปู่บุญมาทิตะเปโม พอถึงบ้านห้วยเดือ ก่อนขึ้นภูพานเล็กน้อย หลวงปู่ชอบท่านยื่นมือมากดแตรรถยนต์เป็นระยะระยะ ก็เลยถามท่านว่าหลวงปู่กดทำไม ท่านบอกว่ากดเพื่อเตือนสติให้ระวัง เราก็งง ทุกคนก็งง ท่านบอกให้มีสติอย่ากระโตกโหกหาก ท่านก็นั่งนิ่งเฉยไป ผ่านศาลปู่หลุบไปได้ไม่นาน ทุกคนที่นั่งรถมากับหลวงปู่ชอบ เห็นผู้หญิงนุ่งขาวห่มขาว สูงอายุเดินอยู่ข้างทางทุกอย่างเหมือนกับคนปกติ พอรถที่หลวงปู่ชอบท่านนั่งมาวิ่งเข้ามาใกล้ผู้หญิงคนนี้ จู่ๆผู้หญิงคนนี้ก็วิ่งตัดหน้ารถที่หลวงปู่ชอบท่านนั่งมา จนคนขับรถคือผู้ใหญ่น้อยเบรกรถไม่ทัน เราเองก็ตกใจร้องเฮ้ยออกมาเพราะว่ารถชนคน แต่ว่าตื่นเต้นที่สุดคือผู้หญิงที่ถูกรถชนตัวเขาทะลุพรวดไปกับรถทันที รถยนต์วิ่งผ่านผู้หญิงแก่คนนี้เหมือนกับในหนังในละครไม่มีผิด เหตุการณ์ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเพียงแค่ไม่กี่อึดใจ ทุกคนที่นั่งรถมากับหลวงปู่ ตื่นตะลึงกับเหตุการณ์จะจอดรถลงไปดูหลวงปู่ก็บอกว่าไม่ต้องลงไปดูหรอก ลงไปดูก็ไม่เห็นอะไรหนังนี่มันเป็นสัมภเวสีอยู่ภูพานนี่แหละ มันเป็นสัมภเวสีมา300 กว่าปีแล้ว มันมาหลอกให้คนสติอ่อนเป็นอันตราย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากเกิดมาตนเองก็เพิ่งจะเจอนี่แหละ เคยได้ยินแต่คนอื่นพูดให้ฟังว่าผีวิ่งตัดหน้ารถจนคนขับรถหักหลบจนเกิดอุบัติเหตุ ได้รับบาดเจ็บล้มตาย พอตัวเองได้มาเจอด้วยตนเอง ที่ใกล้หน้าวัดโนนภูทองหนองบัวลำพูนี้ ถึงได้รู้ว่าเรื่องนี้มันมีอยู่จริง คนไม่เคยเจอกับตัวเอง คิดไม่ได้ อธิบายไม่ออก ส่วนตัวเคยเจอพวกนี้มันทั้งข้างนอกข้างใน ก็ไม่เคยตกใจเหมือนกับครั้งนี้ ครั้งนี้เห็นกันจะๆทั้งห้าคนพร้อมกัน คุยกันมากับรถ ถ้าไม่มีหลวงปู่ชอบนั่งมาด้วยแล้วก็ พวกเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรกันแน่ ถามหลวงปู่ว่าทำไมพวกเราถึงเห็นสัมภเวสีตนนี้ด้วยตาเนื้อ ท่านบอกว่าเป็นคราววารกรรมของทุกคน สิ่งนี้เกิดขึ้นได้หมด เมื่อถึงคราววารกรรมที่มีต่อกัน มันเป็นเรื่องอจินไตย เกินคาดหมายที่จะเริ่มต้น และหาบทสรุปลงในเรื่อง พวกเรามีกรรมได้เห็นมัน แต่พวกเราไม่มีเวรกับมัน มันจึงได้เจอแต่เหตุ พ้นจากเพศภัยเรื่องนี้ได้ ถามหลวงปู่ ถามหลวงปู่ หลวงปู่โปรดมันบ่ได้บ่ท่านบอกว่า เราไม่มีวาสนาที่จะโปรดมัน อาจารย์อ่อน หมายถึงว่าหลวงปู่อ่อน ญาณสิริ อาจารย์ขาว หลวงปู่ขาวอนาลโย ท่านเคยโปรดแล้ว แต่ว่าโปรดมันไม่ได้ จิตดังนี้มันมืดบอด แสงธรรมส่องไม่ถึง ถามท่านต่อไปว่า ต่อไปสัมภเวสีตนนี้มันจะไม่ทำความเดือดร้อนในคนอื่นอีกเหรอ หลวงปู่ท่านก็บอกว่า กรรมใครกรรมมัน ก็ต้องรับกรรมเอาเอง อย่าฝืนกรรมของตนเอง
ต้องขอขอบคุณท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านด้วยความเคารพ